น้อมกราบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกพระองค์ มีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุด กราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ ท่านพี่ใหญ่ และพระอริยะทุกท่าน ดิฉันชื่อสมสมัยดวงเข็ม ระยะเวลาที่ฝึกหนึ่งเดือนเต็มค่ะ เริ่มฝึกปฏิบัติวันที่เจ็ดพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับประกาศชื่อเป็นพระโสดาบัน วันที่เจ็ดมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อครูผู้สอนคุณครูโสภิต ปัญญา สิ่งสำคัญในการปฏิบัติ ภาคเพียรในการจับภาพพระ ทุกอิริยาบถแบบเบาสบาย ด้วยจิตที่รู้สึก ว่าองค์หลวงพ่อท่านอยู่กับเราตลอดเวลา จิตจับภาพพระหลวงพ่อเมื่อใด ขอพระเมตตา ขอพระบารมี น้อมถวายบุญ แผ่บุญไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆเพื่อขอเปิดทางมุ่งเข้ากระแสพระนิพพาน หมั่นพิจารณาสิ่งสำคัญเพื่อการทรงอารมณ์พระโสดาบัน หนึ่ง สักกายทิฏฐิ พิจารณาว่าร่างกายต้องพัง สลาย ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ตัดความห่วงใย อะไรในร่างกายตัวเอง และผู้อื่น สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ในคุณพระรัตนตรัย ไม่ลังเลสงสัย ในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ สาม ศีลพัตตปรามาส รักษาศีลห้าและกรรมบถสิบครบ สี่ มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ห้า ตอนเช้าจะฟังธรรมะขององค์หลวงพ่อท่านทุกวัน ก่อนจะได้รับประกาศชื่อได้พระโสดาบัน วันนั้นจับภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใสมาก จิตพิจารณาขันธ์ห้า คือร่างกายของเรา มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลาย แล้วก็ดับไปในที่สุด ร่างกายไม่มีในเรา เราไม่มีในร่างกาย เราคือจิต อธิสมานกายค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ และกราบขอบพระคุณคุณครูโสภิต ปัญญา และครูพี่เลี้ยงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ